ณรุ่งอรุณแห่งรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ศิลปะและวัฒนธรรมแขนงต่างๆ ได้รับการฟื้นฟู ทนุบำรุง ส่องสว่าง ดังอรุณรุ่งขึ้นอีกครั้ง 24 กุมภาพันธ์ อันเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระผู้เป็นปฐมบรมศิลปินแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จึงนับเป็นวันศิลปินแห่งชาติของชาติไทย พุทธศักราช 2558 กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้คัดเลือกผู้มีผลงานดีเด่นทางศิลปะ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ และคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ได้ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติใน 3 สาขาได้แก่ ทัศนศิลป์ วรรณศิลป์ และศิลปะการแสดงจำนวน 8 คน ศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช 2558 นายกฤษดา โรจนกร อายุ 68 ปี กว่า 30 ปีที่กฤษดาโรจนกร สร้างสรรค์งานออกแบบสถาปัตยกรรม ที่คำนึงถึงมุมมองของสภาพแวดล้อม มีความสอดคล้องกลมกลืนกับบริบท และสถาปัตยกรรมพื้นถิ่น นำความดีงามในอดีต รากเหง้าทางวัฒนธรรมมาต่อยอด โดยงานออกแบบมีรูปแบบและรายละเอียดเข้ากับยุคสมัย และสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานำมาสู่รางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นต่างๆมากมาย
เวลาผมจะทำสถาปัตยกรรมที่ไหนผมพยายามที่จะให้กลมกลืนนะเหมือนกับเป็นส่วนนั้น ของ สภาพพื้นที่
ศาสตราจารย์วิชัย สิทธิรัตน์ อายุ 68 ปี เมื่อเริ่มต้นสร้างสรรค์งานศิลปะ ศาสตราจารย์วิชัย สิทธิรัตน์มีแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ จากแนวเสมือนจริง ค่อยๆพัฒนาผลงานไปสู่ลักษณะกึ่งนามธรรม และก้าวสู่นามธรรมในที่สุด มีการใช้เทคนิคของสื่อต่างๆ เช่น วิดีทัศน์ แสง เสียง เข้ามาผสมกับประติมากรรม โดยความสามารถด้านประติมากรรมเป็นที่ยอมรับทั้งระดับชาติและนานาชาติ จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นสมาชิกตลอดชีพขององค์กรประติมากรรมนานาชาติ
ทำไมถึงอยากจะคิดทำศิลปะ โดยที่ไม่เบื่อ บางทีมันก็เบื่อ แต่มาคิดถึงพระก็ไม่เบื่อ เราอยากทำต่อไปคล้ายๆกับผู้ท่านบอกว่า มันเป็นมงคลไงศิลปะเป็นมงคล เราก็ทำความ สุขความเจริญมาสู่มนุษยชาติมันก็ดีสิคิดในใจอย่างนี้
ศาสตราจารย์เกียรติคุณเสริมศักดิ์นาคบัว อายุ 80 ปี ผลงานศิลปะเครื่องเคลือบดินเผาหลากหลายรูปทรง ซึ่งศาสตราจารย์เกียรติคุณเสริมศักดิ์นาคบัวได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติรวมทั้งสัจธรรมต่างๆรอบๆตัวโดยมีลักษณะโดดเด่นคือการเคลือบด้วยขี้เถ้าพืชส่งให้เกิดความรู้สึกสงบเงียบสง่างามซ่อนความขลังทำให้ชิ้นงานมีชีวิตได้ค้นคว้างานวิจัยที่ได้รับการยอมรับระดับโลกอีกทั้งเป็นผู้ก่อตั้งภาควิชาเครื่องเคลือบดินเผาคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรและได้รับรางวัลเชิดชูเกียรตินักออกแบบ
ก็ตั้งใจไว้ว่าอย่างนี้ฮะ ก็จะเล่นกับดินไปจนไม่มีแรงจะปั้นแล้วก็จนกระทั่งดินกลบหน้า ตายไป
นายธีรภาพโลหิตกุล อายุ 57 ปี เป็นเวลากว่า3 ทศวรรษที่ธีรภาพโลหิตกุลสร้างสรรค์งานเขียนเป็นจำนวนมากมีการเล่าเรื่องอย่างมีชั้นเชิงในรูปแบบของบันเทิงคดีเล่าเรื่องสารคดีการเรียงร้อยถ้อยภาษาด้วยลีลาวรรณศิลป์และแสดงทัศนวิจารณ์อุดมคติและอารมณ์ของผู้เขียนแทรกไว้อีกทั้งภาพถ่ายระดับมืออาชีพของผู้เขียนที่นำมาประกอบสารคดีนำไปสู่มิติลึกให้งานเขียนสารคดีมีจิตวิญญาณมีชีวิตมีอารมณ์ความรู้สึกมีการแทรกแง่คิด งานเขียนสารคดีของธีรภาพจึงเป็นสารคดีมีชีวิตและมีความโดดเด่นทางวรรณศิลป์
ที่ผมพูดอยู่เสมอ ถ้ามันสามารถเชื่อมโยงกับคนปัจจุบันได้ เชื่อมโยงกับอารมณ์ความรู้สึกของคนปัจจุบันได้ คนปัจจุบันรับรู้ได้สัมผัสได้แต่ต้องได้เนี่ย นั่นหมายความว่า คุณได้เอาสารคดีไปนั่งอยู่ในหัวใจเขาแล้ว
นายไพวรินทร์ขาวงามอายุ 55 ปี ผลงานร้อยกองและร้อยแก้วของไพวรินทร์ขาวงามสืบเนื่องมายาวนานกว่า3 ทศวรรษโดยผลงานที่โดดเด่นคือกวีนิพนธ์ที่ใช้ฉันทลักษณ์แนวขนบและปรัชญาประยุกต์ฉันทลักษณ์พื้นบ้านเพื่อนำเสนอเนื้อหาร่วมสมัยได้อย่างประณีตและสร้างสรรค์เพื่อสื่อแนวคิดที่ทั้งพรรณนาทั้งตั้งคำถามอย่างเฉียบคมลุ่มลึกชวนให้ขบคิด สำหรับเนื้อหาเน้นย้ำคุณค่าและความงดงามของวิถีชีวิตชนบท
สูตรสำเร็จที่เขาเขียนกันมาผมก็พยายามเลี่ยงอย่างที่ นักกลอนหรือ นักกวี ในบางรุ่นเขาเคยทำมาผมพยายามเลี่ยง ความเชยเลี่ยงความสำเร็จรูป แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ พยายามสร้างท่วงทำนองใหม่อยู่เสมอ
นางสาวเวนิกาบุญนาคอายุ 70 ปี นับตั้งแต่เยาว์วัย เวนิกาบุญนาคเป็นผู้มีพรสวรรค์ทางด้านการแสดงและฝึกฝนวิชานาฏศิลป์จากครูผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน ดังเช่นท่านผู้หญิงแพ้วสนิทวงศ์เสนีเป็นต้น เป็นผู้งามพร้อมด้านศิลปะของนาฏศิลป์ไทย ครอบคลุมทั้งด้านปฏิบัติและทฤษฎี ถ่ายทอดศิลปะวิทยาการให้แก่ศิษย์ รวมถึงการเขียนตำราประกอบการสอนนาฏศิลป์ต่างๆ
รำให้เข้าถึงบทบาท แล้วก็เป็นตัวนั้นจริงๆเราคิดว่าเราเป็นตัวนั้นจริงๆใช่ไหมคะ แล้วก็สื่อต่างๆอะไรออกมาให้คนดูเขาเข้าใจ เพราะว่าใช้กริยาท่าทางหรือแววตาเนี่ยเป็นเครื่องบอก
เรือตีสันติลุนเพ อายุ 79 ปี
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
ศิลปินผู้โดดเด่นในพลังการขับร้องเพลงปลุกใจและเพลงคลาสสิก เรือตีสันติลุนเพ จากการมีน้ำเสียงขับร้องเพลงอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
จึงได้ร่วมขับร้องกับวงดุริยางค์กองทัพเรือต่อหน้าพระที่นั่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ต่อมาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ร่วมขับร้องเพลงบันทึกเสียงเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงรักชาติทั้งเป็นผู้อุทิศตนประกอบคุณความดีช่วยเหลือกิจกรรมของกองทัพและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง
3 วันจากดนตรีเป็นอื่น ใช่ไหมเราอยู่เขาเขาก็อยู่กับเราเราไม่อยู่เขาเขาก็ไม่อยู่กับเรา เราก็พยายามฝึก คือไม่ให้มัน drop ลงไปให้พยายามให้มัน อย่างน้อยที่สุดให้อยู่ วันหนึ่งไม่แน่เราอาจจะต้องไปรับใช้ แผ่นดินหรืออะไรเราไม่รู้
นายสมบูรณ์สุขนิยมสิริหรือเปียกโปสเตอร์อายุ 83 ปี ศิลปินผู้ยอดเยี่ยมในด้านการสร้าง การกำกับภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ เปียกโปสเตอร์เป็นผู้ทรงคุณค่าคนหนึ่งในวงการบันเทิง มีอารมณ์ศิลปะที่อ่อนโยน เข้าใจงานศิลปะอย่างลึกซึ้ง โดยมีมุมมองการสร้างภาพยนตร์ที่ต่างจากภาพยนตร์ทั่วๆไป ทั้งสร้างภาพลักษณ์ของนักแสดงที่ไม่จำเป็นต้องเน้นรูปร่างหน้าตา อีกทั้งมีการเขียนบทที่เป็นสตอรี่บอร์ดใช้มุมกล้องและองค์ประกอบภาพยนตร์อย่างมีศิลปะและเป็นธรรมชาติสมจริง นำมาสู่ผลงานยอดเยี่ยมและได้รับรางวัลจำนวนมาก
ผมไม่เลือกไอ้ concept ของหนัง แต่ว่าผมอยากจะดูว่า มันมีอะไรที่ผมจะ แอบแฝงเข้าไปให้มันลึกกว่าที่คนเห็นได้บ้าง
รุ่งอรุณแห่งศิลปะวัฒนธรรมแขนงต่างๆได้สว่างไสวเป็นมรดกภูมิปัญญานับแต่อดีตสืบทอดต่อเนื่องแปรเปลี่ยนรูปแบบไปตามกาลและงามไปตามยุคสมัยจวบปัจจุบันการ ความรู้ความสามารถความทุ่มเทในการสร้างสรรค์และผลงานศิลป์ของศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช 2558 เป็นสิ่งหนึ่งที่จะสืบทอดส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมนี้ไปยังภายภาคหน้าสืบไป